ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปายเซโตกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งในวันนี้เลยนะคะปายก็บอกว่าเป็นอีกวันหนึ่งเลยนะคะ ที่ปายเนี่ยร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะ จนแบบว่าวันนี้ไม่อยากจะทำคลิปอีกแล้วนะ แต่ก็คือเฮ้ยมันมีไอเทมฟรีเข้ามาอีกแล้วนะคะ ก็เลย สู้หน่อยเว้ยแบบว่าทนร้อนอีกนิดนึงเพื่อทุกคนนะคะ ก็เลย ไปล้างหน้าแล้วก็ไปจัดตารางเรียนมาหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่เรียนลูกเสือด้วยนะ ก็เลยแบบว่าร้อนเป็นพิเศษนะคะ โอเคก็เดี๋ยวตัดเรื่องเรียนไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะว่าไอเทมฟรีเนี่ยคืออะไรอะไรแบบไหนยังไงนะคะก่อนไปรับชมเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ปายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจนกว่าจะครบ 7,000 sub นะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมได้เลยค่ะอันดับแรกเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดเข้ามาที่ค้นหาได้เลยนะคะก็ กดมาได้เลยนะคะ แล้วทีนี้ให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์ที่คำว่า ZEPETO Japan นะคะ ซึ่งมันเป็นไอเทมฟรีนะคะทุกคน นี่บัญชีแรกเลยนะคะ ก็คลิกเข้ามาได้เลยนะคะ พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกดที่โพสต์ล่าสุดของเขาได้เลยนะคะ อันนี้ก็บอกเลยนะคะว่าเป็นไอเทมฟรีนะคะ ทุกคนแล้วก็ตามด้วยกดที่คำว่า go ได้เลยค่ะgo ก็คือแบบว่าให้เราเนี่ยไปต่ออะไรอย่างนี้เนาะแล้วนี้ก็เลื่อนลงมาได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมของญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนก็เหมือนกับไอเทมบ้านเราเนี่ยแหละนะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลงมาเนี่ยค่ะแล้วก็ให้เราเนี่ยกดค้างตรงนี้นะคะ เขาก็จะทำการคัดลอกให้กับเรานะคะโอเคไปก็คัดลอกเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกดที่ตรงนี้นะคะไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันอ่านว่าไงนะคะ แต่ก็มีหน้าที่มาสอนทุกคนหาก็พอแล้วนะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยกรอกโค้ดได้เลยนะคะ นี่โค้ดนี้เลยนะคะ แล้วก็กดที่คำว่าลงทะเบียนนะคะ นี่เขาก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ ให้กดตกลงได้เลยนะคะ เราก็มาที่คลังของขวัญเลยค่ะทุกคนนี่ก็จะได้มา อย่างนี้แล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนทุกคนนะคะ หาอีกไอเทมหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นไอเทมอีกแบบหนึ่งด้วยนะคะก็ให้ทำเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือกดค้นหานะคะแล้วก็ตามด้วยพิมพ์ว่า ZEPETO Japan นะคะ หรือใครจะแบบว่าพิมพ์ว่า ZEPETO แล้วก็ GA ก็ได้นะทุกคน นี่แล้วก็กดกระดิ่งเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งไอเทมของเขาเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนคือแบบว่าไปก็แบบว่าแอบไปส่องมานะคะ ว่ามันน่ารักจริงหรือเปล่า ซึ่งมันนะคะสามารถได้ทั้งหมด 3 ไอเทมนะคะ ทุกคนก็คือใช้วิธีที่ปายสอนเนี่ยไปหาไอเทมฟรีได้เลยนะคะ ซึ่งมันจะได้ทั้งหมด 3 ไอเทมนะคะก็คือปายขอย้ำอีกรอบนึงนะคะว่าได้ทั้งหมด 3 ไอเทมนะคะ แต่ปายคือขอ เอาไว้2ไอเทมแล้วกันเนาะเพราะว่านี่มันก็เย็นแล้วนะคะเดี๋ยวแบบว่ามันคลิปมันจะแบบนานเกินไปเนาะอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยยกตัวอย่างมาแค่3ไอเทมแบบว่า2ไอเทมแล้วกันนะคะโอ้ย3ไอเทมตอนนี้คือสติไปหมดแล้วนะคะทุกคนก็คือคลิปก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนให้ปายด้วยนะคะเพิ่มใจจนกว่าจะครบ 7,000 sub นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย